สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ้ยจะมาอัปเดตปลาที่ป้าตุ้ยเพาะเองเพื่อนๆจำได้ไหมป้าตุ้ยเคยทำคลิปว่าป้าตุ้ยเพาะปลานะคะ ครั้งแรกเลย แล้วก็นี่คือผลงานค่ะที่ป้าตุ้ยเพาะปลาได้นะคะ ไปค่ะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะว่าป้าตุ้ยทำอย่างไรนะคะ บอกก่อนนะว่าป้าตุ้ยไม่ใช่มือโปรนะคะ เป็นมือใหม่ล้วนๆแท้ๆเลยค่ะ ไปค่ะไปชมพร้อมๆกันค่ะ อันนี้คือลูกปลากัดอายุ1อาทิตย์นะคะ นี่1อาทิตย์ผ่านไป อันนี้นะคะป้าตุ้ยตักขึ้นมาใส่แก้วให้เห็นชัดๆเนาะ หลายๆคนสงสัยนะคะว่าป้าตุ้ยใช้อาหารอะไรนี่ค่ะ คืออาหารของเขานะคะ อาหารก็คือเป็นลูกไลนะคะ ลูกไลน้ำจืดตัวเล็กๆ ป้าก็ให้ไม่เยอะนะคะ ให้นิดหน่อย เพราะเขาคอกเดียวเองเนาะ เพื่อนๆคะ นี่อาทิตย์ที่2แล้วนะ ตามภาษามนุษย์ป้านะคะ ที่จริงก็คือเราจะต้องเช็คอาทิตย์ที่2เนี่ยก็คือจะเป็นวันอาทิตย์เนาะ แต่เนี่ยวันอังคารแล้วค่ะ <laughs> ป้าตุ้ยลืม อย่างที่บอก ด้วยอายุ เกี่ยวกันไหม เกี่ยว นี่ค่ะ ตัวก็จะประมาณนี้แล้วเนาะ อยู่ในนี้ไม่ค่อยเห็นเลย เดี๋ยวป้าตักให้ดูดีกว่าเนาะ นี่เพื่อนๆดูสิคะ เห็นไหมตักขึ้นมาได้2ตัว ตัวหนึ่งยังเล็กจิ๋วอยู่เลยอะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็นี่หัวโตแล้วเนาะ นี่อายุ2อาทิตย์ สงสัยป้าตุ้ยจะให้อาหารน้อยไปอะเนี่ย นี่ป้าตุ้ยเริ่มเพาะใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แสงไม่พอมัวเลย คราวนี้ป้าตุ้ยเรียงเดี่ยวแบบนี้เลยนะคะ แถวกระดานเรียงหนึ่ง เพื่อที่จะง่ายต่อการทำงานเนาะคราวที่แล้วนี่จะเข้าไปนั่งทีนึงแบบว่าติดอันนู้นอันนี้อันนั้นนี่ก็เลยหน้ากระดานแบบนี้เลยค่ะ ในรองกลมนะป้าตุ้ยทำปลาตายไป1คอกนะคะ เป็นรองกลมนี้รองกลมที่2ปลาตายไปเลย แต่ว่าน่าจะเหลือรอดอยู่นิดๆหน่อยๆนี่เพื่อนๆจะเห็น ตอนแรกนึกว่า0ตัวแล้ว แต่ก็ยังเหลือ พอเห็นไหมเอ่ย นี่เห็นไหมยังอยู่ แล้วก็ยังมีลูกไลเหลือนะคะ ป้าตุ้ยไม่กล้าให้ลูกไลเยอะเลย กลัวว่าให้เยอะไปแล้วน้ำมันเสียไง แต่นี่เราก็ยังพอเห็นลูกไลเนาะ เดี๋ยวดูตรงอื่น อุ้ยเหลือหลายตัวอยู่ ดีใจ นี่คือสัปดาห์ที่3แล้วนะคะ ตัวเขาจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เห็นไหม ถ้าป้าตุ้ยฉายไปจะมองไม่เห็นเลยเห็นไหมอ่ะเห็นนี่นะ นี่แบบนี้นะคะ ตัวเขาเปลี่ยนสีแล้วค่ะ สัปดาห์ที่3แต่ตัวเล็กๆก็ยังมีนะคะ ตัวที่จิ๋วๆเลยก็ยังมี เห็นไหม ตัวข้างๆกันก็ยังเป็นคนละแบบเลย น่าจะเป็นหัวคอกกลางคอกท้ายคอกอะไรแบบนี้ไหม นี่ อันนี้ป้าเพิ่งให้ลูกไลไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอก เอ๊ะทำไมลูกไลให้เยอะจัง อันนี้เป็นรองกลมนะคะ จะเห็นว่าที่พื้นรองกลมเนี่ยสกปรกแล้ว กะว่าจะรออีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ให้เขาอายุสักเดือนหนึ่งก่อน แล้วก็จะใช้ สายยางของสายออกซิเจนนะเนาะดูดออกมา สายยางใสๆเล็กๆอะค่ะ1 เดือนเต็มนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของปลาเรา นี่ ตัวใหญ่ที่สุดก็คือ1นิ้ว ยาว1นิ้วนะคะ ส่วนตัวที่เล็กก็ยังเป็น1เซนอยู่ เห็นไหม แต่ว่าทุกตัวมีสีแล้วนะคะ1 เดือน เพื่อนๆคะ นี่ลูกปลาป้าตุ้ยอายุ1เดือนกับอีก1อาทิตย์นะคะป้าตุ้ยจะให้ลูกไลนะ ปลาของเรานี่มีหลายสีแล้วก็หลายขนาดนะคะ อายุ1เดือนแล้วก็1สัปดาห์นะคะ เราจะเห็นว่าตัวที่โตกว่าเขาเนี่ยป้าตุ้ยสังเกตว่าเขาน่าจะเป็นตัวผู้นะคะ มีลักษณะครีบเครื่องที่ใหญ่กว่า เดี๋ยวดูกันนะคะ ถ้าเขาหิวเขาจะมาหาเรา แต่ถ้าเกิดว่าเขาหนีแปลว่าเขาไม่หิวอะ หนีป้าหมดเลย เพื่อนๆคะ1เดือนกับอีก3อาทิตย์ ไซส์1นิ้ว นิ้วกว่า ตัวยาวแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ แล้วก็บางรองสี่เหลี่ยมของป้าตุ้ยเนี่ยก็มีสีแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าตุ้ยให้ดูตรงอื่นเนาะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งรองเนาะ เห็นไหมมีสีแดงแล้ว แต่อันนี้เรายังไม่ได้เอาลูกไลมาล่อนะ เขายังอยู่กระจายกระจาย นี่เพื่อนๆเห็นไหม อ่ะ ดูอันต่อไป อันนี้มีสีขาวแล้วนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้ลูกปลาของป้าตุ้ยอายุ2 เดือนเต็มแล้วค่ะ ตักมาไว้ในถ้วยแล้วนะคะ ก็จะมีขนาดแบบนี้ค่ะ เกือบ4 เซนแล้วเนาะ3ไม่ใช่4 เซนดิ3 เซน2 เซนครึ่ง3 เซน ป้าตุ้ยมาทราบตอนหลังนะคะ ว่าป้าตุ้ยเลี้ยงปลาตัวโตเกินไปค่ะ โตก่อนสีจะมา เพื่อนๆคะ นี่คือลูกปลา ชุดที่2ของป้าตุ้ยเนาะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม แทบจะไม่เห็นลูกปลา แต่ว่าเห็นลูกออสแทน ลูกออสเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ นี่คือประสบการณ์เนาะ เพราะว่าเราปูบ่อผ้าใบแบบนี้นะคะ ลองดูไง ลองดู แล้วก็นี่ค่ะ รับน้ำฝนเต็มๆ ไม่มีอะไรบังเลย อยากจะลองว่ามันโอเคไหม ไม่โอเคนะคะ แล้วก็ความสูงก็คืออิฐบล็อก2ก้อนเนาะ เพื่อนๆดู เห็นไหมคะ ก็ปรากฏว่า กบเขียดเข้าสบายเลย ลูกออสนี่ป้าตุ้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นลูกออสอะไร ถามว่าแล้วปลาเรายังเหลือไหม เท่าที่เห็นก็ยังเหลือนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นตัวฟ้าๆเล็กๆไหม อันนี้ก็คือปลามาลาวีของป้าตุ้ยนะคะ เป็นทองตาดำ อันนี้มาลาวี5สี 5สีที่ฟาร์มป้าเนี่ย มีคนชมเยอะนะ อันนี้ตัวเมียนะคะ ไม่มีสี ก็จะใช้เป็นบ่อผ้าใบนะคะ ลำบากหน่อย เป็นสาเหตุว่า เอ๊ะ ทำไมป้าไม่ค่อยตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ คือมันงานล้นมือจริงๆนะคะ อันนี้เป็นหอมเหลือง มีเพื่อนๆท่านหนึ่งบอกว่าให้ป้าตุ้ยพาทัวร์ฟาร์ม เนี่ยป้าตุ้ยถือว่าพาทัวร์แล้วเนาะ อันนี้หอมขาวนะคะ อันนี้เป็นลิวูเลตัสเนาะ ป้ามีลิวูเยอะมากนะ ลุงทำลิวูได้ดี แล้วก็มีบ่อว่างๆอยู่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ส่งออกไม่ได้ แล้วก็ ทุกอย่างก็เลยต้องหยุดนิ่ง อันนี้เนี่ยสำคัญมาก เมื่อคืนฝนลงหนักนะคะ บ่อก็เลยเป็นแบบนี้ อันนี้คือบ่อที่ป้าตุ้ยเลี้ยงปลาดุกเอาไว้บนบ้านเนาะ ไม่ได้เลี้ยงในน้ำ ในน้ำก็คือ เห็นไหม อันนี้ก็คือพวกในน้ำ อันนี้ก็คือบนบ้าน นี่ เห็นปลาดุกไหม นี่คือที่ทำน้ำเขียวของป้าตุ้ยนะ <laughs> ก็เลี้ยงปลาดุกแล้วได้น้ำเขียวนะคะเพื่อนๆ เอาน้ำเขียวไปเลี้ยงลูกไลไง เวลาที่เราซื้อลูกไลมาสมมุติว่าเราซื้อมาแล้วลูกไลเหลือนะคะ เราก็เอาน้ำเขียวให้เขากินเนาะ วันรุ่งขึ้นเราก็มีลูกไลใช้ต่อ อันนี้ก็คือลูกไลนะคะ ลายแดงของเรา ปลากัดป้าตุ้ย2 เดือนกับอีก1 อาทิตย์ เพื่อนๆคะ ปลาป้าตุ้ยป่วย คือลักษณะของปลาที่ป่วยนะคะ เขาจะทำตัวแบนๆ นิ่งๆ ตอนแรกป้าตุ้ยไม่ทราบนะ พอดีพี่เป้เนาะ พี่เป้มาดูให้ พี่เป้บอกว่าป่วยครับ ป้าตุ้ยก็เลยรีบถ่ายน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ ลอยนิ่งอย่างนี้เลย ตอนแรกป้าตุ้ยก็นึกว่า อ๋อ เขาอาจจะแบบว่าโตและจะผัดสี เขาอาจจะเหนื่อยต้องพักบ่อยๆ หรือเปล่า เปล่านะคะ ตัวนี้สงสัยจะไม่รอดแน่ เดี๋ยวป้าตุ้ยลองสะกิดดูเนาะ ยังไม่เสียชีวิตนะคะ แต่น่าจะไม่รอดอะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกที่ตายเลย ป่วยไป1บ่อนะคะ แต่อีก3บ่อก็ยังปกติสุขดี ดูสิ ปลายังไม่ทันจะลอกสีเลยนะคะ ตัวโตอย่างกับขายได้แล้วอะ3 เดือนแล้วค่ะ ตัวประมาณนี้เนาะ ทำไงดี ช้อนให้ดู แฟบ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าตุ้ยจับใส่มือให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ลอกสีเลย ตัวประมาณนี้ เพื่อนๆคะ ในที่สุดตอนที่ปลาป้าตุ้ยเนี่ยอายุ3เดือน ครบ3เดือนนะคะ บ่อที่ป่วยปรากฏว่ามีปลาตายน้อยมากนับตัวได้เลย และที่เหลือปลาก็รอดหมดเลยนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่เลยค่ะ ส่วนปลาบ่ออื่นๆที่แข็งแรงสุขภาพดีนะคะ บ่อเหล่านั้นต่างหากที่ป่วยจนป้าตุ้ยทนไม่ไหวในที่สุดป้าตุ้ยต้องจับลงขวดค่ะ ไม่งั้นเขาตายหมดแน่ นี่ขวดของป้าตุ้ยนะคะ ใช้ขวดแบบนี้เลย เป็นขวดน้ำนะคะ หรือที่เรียกว่าขวดเพชรเนาะ 1,500 ซีซี ก็ตกใบหนึ่งเกือบ4บาท แล้วก็เอาปลาที่ป่วยมาใส่ไว้อย่างนี้ค่ะ ไม่งั้นเขาเรียกว่าอะไร เขาจะกัดกันนะคะ เขากัดกันแล้วก็ตายไปเรื่อยๆ ป้าตุ้ยก็เสียดายมากเลย จริงๆป้าตุ้ยไม่ได้ตั้งใจจะใส่ขวดนะก็คือเราเลี้ยงให้เพื่อนคนนึงเนาะเมื่อมันลอกสีแล้วเพื่อนคนนั้นเขาก็จะมารับไปหมดเลยอย่างนี้นะคะป้าตุ้ยไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงปลากัดหรอก แต่ว่าเนื่องจากว่าโควิดอะ มาลาวีของป้าตุ้ยมันออกไม่ได้จริงๆส่งออกไม่ได้นะคะเราก็เลยเริ่มมองหางานใหม่เนาะพอมีเพื่อนเสนอมาให้ว่าทำไหมแล้วก็ไม่ต้องลงขวดเดี๋ยวมาเอาไปหมดเลยก็ปรากฏว่าปลาป่วยซะก่อนนะคะก็ในที่สุดเราก็ต้องลงขวดเนาะป้าตุ้ยก็เลยทำแบบนี้เพราะว่าเบาแล้วก็ง่ายนะคะ ตายแน่เจ้าตัวนี้ นี่ก็คือปลาป่วยนะคะ แล้วก็เสียชีวิต เมื่อวานป้าตุ้ยเพิ่งจะเอาลงขวดเสร็จเนาะ พอเอาลงขวดเสร็จปุ๊บ ตัวที่ลงขวดก่อนก็ เสียชีวิตเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆดูดิ ป้าตุ้ยเสียดายเลยอะ่ะ ปลาก็สวยๆทั้งนั้นนะ แต่ว่าก็ไม่รอดหรอก จะทำปลาก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยนะคะก็ต้องเรียนรู้เนาะ ป้าก็มือเดียวอาจจะดูไม่ค่อยถนัดนะคะ สวยไหม ที่จริงมันน่าจะขายได้แล้วด้วยซ้ำ นี่ค่ะพี่เป้มาช่วยคัดปลาให้ป้าตุ้ยนะคะว่าตัวไหนใช้ได้ตัวไหนควรจะ ขายแล้วก็ตัวไหนควรจะทำพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่
ไปแล้ว พี่เป้บอกว่าเมื่อยแขนมากเลยเพราะว่าน้ำเยอะ
น้ำเยอะครับ
น้ำเยอะปกติขวดแบนน้ำจะน้อยนะคะป้าตุ้ยใช้ขวดแบบนี้เนาะ
เนี่ยนี่ตัวผู้ตัวเมีย
1,500 ml
อันนี้ตัวเมียพี่
ปรากฏว่าตัวเมียหายาก แล้วก็ป้าตุ้ยทำตายไปซะเยอะ
เก็บไว้หน่อยที่สีมันจะมา
ไว้เดี๋ยวมีตัวไหนน่าตื่นเต้นให้พี่เป้เรียกเดี๋ยวป้าตุ้ยพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ก่อนนะคะตรงที่เลือกเอาไว้โอ้ยเดี๋ยวขอใส่รองเท้าแป๊บมีตัวที่เข้าตากรรมการเยอะเหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม ส่วนใหญ่ตัวที่พี่เป้เลือกให้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสีแดงๆ บางตัวก็สียังไม่มาเต็มพี่เป้บอกว่าให้รอหน่อยเพราะว่าอันนี้มันเพิ่งจะ3 เดือนครึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็ได้เยอะอยู่นะนี่เห็นไหม เยอะอยู่เยอะอยู่ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอ้ตัวนี้สวย ดูตัวนี้ ตัวนี้ออกโทนสีเหลืองนะคะ
ตัวนี้สวยจัดแม่บอกตัวเมีย
ไหนสวยจัดขอดูสวยจัด
สวยจัดเป็นเข้าเลยนีโม่
อ๋อเป็นนีโม่กาแล็กซี่นะคะ มีกาแล็กซี่ไหมพี่เป้หรือนีโม่อย่างเดียวเนี่ย โอ้สวยอะ สวยจริงๆ
นี่คือตัวเมียทำได้เลย
พี่เป้ชมว่าเราเลี้ยงปลาได้สวยนะคะแต่น่าเสียดายที่ตายไปซะก่อนเนี่ยตายไปเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆคนอื่นเขาตายกันตอนเด็กๆเราตายตอนโต <laughs> เราเลี้ยงดีไปหน่อย
นี่ไวไฟตัวนี้
โอ้ ยเสียดายจังเลย ไม่รู้จะมีโอกาสได้เอาขึ้นเหลี่ยมถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูไหมนะคะ ต้องดูว่าป้าตุ้ยมีเวลาหรือเปล่าป้าตุ้ยทำหลายอย่างมากเลย เราก็มีปลาสวยเยอะนะเนี่ย
เดียว
สียังมาไม่เต็มนะคะ
อะไรสั่งสอนเรามา
อันนี้ก็คือเลือกดูตัวที่มีแวว นี่ตัวเมีย ก็คือพวกที่สวยเลยนะคะ นี่ที่เลือกขึ้นมาวางบนกำแพงนะคะแล้วก็วางที่พื้นดินนี่นะคะ ก็ถือว่าเยอะนะ ป้าตุ้ยว่าน่าจะได้เศษ1/3ของทั้งหมดอะ คือทั้งหมดเนี่ยป้าตุ้ยเอาหมดเลยเนาะแม้กระทั่งตัวที่ไม่ลอกอะนะคะตัวที่เป็นสีน้ำเงินตัวที่เป็นสีขาวล้วนๆลอกใสอย่างเงี้ย จริงๆแล้วพวกสีน้ำเงินกับสีลอกใสนี่เขาไม่เอาลงขวดกันเขาทิ้งตั้งแต่แรกเนาะ แต่ของป้าตุ้ยนี่มือใหม่อะแล้วปลาป่วยป้าตุ้ยก็เลยแบบจัดการลงขวดหมดเลยก็เลยดูเหมือนเยอะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่อยากทำปลากัดนะคะป้าตุ้ยแนะนำให้หาข้อมูลความรู้เยอะๆนะคะ ถามผู้รู้หลายๆท่าน แล้วก็ดูคลิปหลายๆคลิปรวมกันนะคะสำหรับวันนี้ป้าตุ้ยต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ